นะครับ สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะฮะ ในของเล่น HappyMeal ชุด Sonic 2 ในแบบที่เหลือนะครับผมสรุปแล้วผมไม่มีเวลาว่างไปดูหนังเลยนะฮะ บวกกับ ไม่มีเวลาว่างไปในสัปดาห์ที่ เกือบสุดท้ายนะฮะ ก็ทำให้ แบบที่ เนี่ยแบบ จริงๆคือ แม็กคือผมเจอสถานการณ์ที่แบบ ผิดลูกผิดตัว อยู่2เด้งด้วยกันนะฮะ ก็อย่างแรกก็คือว่า สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็น คือแบบที่9นะฮะกลายเป็นว่า ทางแม็กเขาเรียกว่าอะไรทางแม็กสาขาผมเขาจำสับสนกันนะฮะเลยทำให้ตัวเนี้ยที่ควรที่จะเป็นแบบที่9อ่ะ มัน กลายเป็นแบบที่9ในสัปดาห์ที่ผมจะมานะฮะแล้วก็ผมไม่ได้ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วผมกะว่าจะไปรวบยอดทีเดียวทำให้ของหมดนะฮะแบบเนี้ยนะฮะไอ้แบบนี้ที่9จริงๆอ่ะหมดนะครับผมก็เลยทำให้ผมต้อง ไปสั่งนะฮะไปสั่งทางที่แบบร้านที่เขา resale กันนะฮะ ค่อนข้างแพงนะก็ค่อนข้างแพงกว่าราคา50 บาทที่ซื้อตามแม็กแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็ นะฮะก็พอเข้าใจได้แล้วก็ทำใจได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า นั่นแหละด้วยความที่ของเล่นมันใกล้ใกล้กันหมดนะฮะทำให้ เขาผมสั่งจาก Shopee เนาะผม ดูจากรูปนะฮะแต่ว่า ลืมดูชื่อตัวเล็กๆนะฮะทำให้เกิดการที่แบบว่า มันสับตำแหน่งกันนะฮะระหว่าง เบอร์เนี่ยกับเบอร์นี้อีกเช่นกันนะฮะก็เลยต้องแบบว่าเสียเวลาส่ง2รอบจริงๆควรจะถ่ายรีวิวได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะฮะก็เลยทำให้แบบล่าช้าได้อีกนะครับผมกว่าของมาถึงก็วันศุกร์วันเสาร์วันพฤหัสวันศุกร์นู่นเลยที่ผ่านมานู่นเลยนะฮะ ก็เลยทำให้ล่าช้าเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวเรามา แกะกันดูทีละแบบกันเลยนะครับผมเอาล่ะเริ่มเลย นะครับแบบแรกนะครับผมก็จะเป็นเจ้า Tails เบอร์1นะครับผม Tails 1นะครับก็จะเป็นตัว Tails อยู่บน surfboard นะครับผมบนพื้นหิมะนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าธีมกับของตัว Knuckles ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นอันเดียวกันเลยนะเป็น บอร์ด surfboard ที่อยู่บนพื้นหิมะนะฮะก็ ประมาณนี้แล้วก็ลูกเล่นก็คือ pull back นะครับผม ซองมาในสีม่วงแต่ ทางร้านทางสาขาที่ผมอยู่นี่เขากันการสับเขาเรียก การสับสนหนักมากนะครับผมสุดท้ายก็ยังสับสนอยู่ดีแหละนะฮะเพราะของเล่นมันใกล้กันจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้าแบบว่าไม่ได้แบบว่า ตามหรืออะไรขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดการสับสนเอาได้นะฮะเวลา เลือกซื้อหรือดูอะไรต้องสังเกตดีๆนะอาจจะพลาดได้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะใช้คัตเตอร์นะฮะกรีดออกมานะครับผมขออนุญาตกรีดจากด้านหลังแล้วกัน โอเคได้ไหมไม่เข้า โอเคเข้าไม่เข้า นะครับตัว ข้างในก็จะเป็น ตัวถุงก็จะ save ตัวสินค้าเอาไว้นะฮะก็การถลอกนั่นแหละนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับสติ๊กเกอร์นะฮะที่แบบ ไม่ควรเลยนะฮะแล้วก็ ตัวฐานเนี่ยก็จะมีความ เดี๋ยวผมจะไปเอาตัว knuckle ให้ดูนะว่ามันเหมือนกันไหม
A few moments later.
ได้ตัว knuckle มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะก็คือเบ้าเสียบมันคนละตัวกันนะครับผม นะแล้วก็แต่ว่าด้วย เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะเทคโนโลยีนะฮะเขาเรียกว่าอะไร เทคโนโลยีการปั้นต้นแบบโดยการใช้คอมพิวเตอร์นะทำให้มันต่างกันมันเหมือนกันมากๆนะฮะต่างกันแค่แบบบิดแค่ detail เล็กน้อยอย่างเช่น รูเสียบ ตัว figure นะครับผมมันต่างกันเพราะว่าการพอยเท้ามันต่างกันนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นพลาสติก ABS นะฮะเงาวาวเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับวัสดุเดียวกันเลย นะครับอันนี้เดี๋ยวผมใส่ก่อนปึ๊บ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมตัว knuckle แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีถุง protect ตัวสินค้าอีกหนึ่งชั้นนะแต่งงว่าทำไมตัวนี้ไม่มี protect แล้วก็สีถลอกด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสเพราะเดี๋ยวผมเอาไป repaint อีกทีนึงนะฮะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นสติ๊กเกอร์ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ของตัว รองเท้านะเดี๋ยวผมลืมเปิดไฟฮะ นะก็จะเป็น texture ของตัวรองเท้านะฮะเป็นรองเท้าผ้าใบของเทลนะครับผมนั่นซึ่งผมก็จะขออนุญาตไม่ติดนะครับผมแล้วก็มาดูที่ ตัว figure ของเทลนะครับผมนะ ก็ดูแล้วเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะเดี๋ยวผมเอา ตัวของเทลของตัวที่ก่อนที่ผมบ่นๆอยู่นะว่ามันทำมาอย่างนั้นนะ นะก็อันนี้ผมเพิ่งบ่นไปนะว่า action มันดูแบบ อย่างว่ามากเป็นแบนนะฮะตัวเป็นแบนแล้วก็แบบ pose ได้ครึ่งกลางอันนี้ก็จะมาในท่าแบบ ดูแบบ น่าจะเข้ากับการเล่น surfboard ได้ดีกว่านะดู ถ้า pose ดูการปั้นอะไรเนี่ยมันยังคงแบบเนื้อเน้นฉีดพลาสติกเป็นแบบการปั้นแบบเป็นแบนอยู่นะเพื่อง่ายต่อการฉีดพลาสติกนะฮะแต่ว่า เขาเรียกว่ายังไงล่ะถ้า pose มันดูจะมีมิติกว่านะเดี๋ยวผมจะลอง เอามาใส่ฐานดูนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะทำให้ดูแบบว่า ให้ง่ายต่อการใส่และใส่ไม่ผิดทางนะก็จะเป็นแบบล็อกของมันโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่ได้ง่ายๆนะแน่นๆเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะซึ่งดูดีกว่าตัวที่แล้วมากเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมลูกเล่นก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะก็คือถอย รู้สึกว่าตัวนี้ลานจะอ่อนเช่นเคย แต่ก็ไปก็ได้ดอกแดกดอกแดกแต่ว่า รู้สึกว่าลานตัวนี้จะมีปัญหานะ เดี๋ยวมันจะมีเสียงแก๊ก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 อยู่ข้างใน ชัวร์เลยนะฮะซึ่งตัวเนี้ยผมว่าลานมันทำได้ค่อนข้างดีนะเนี่ยเนี่ยไถนิดเดียวไปแล้วอันนี้ เดี๋ยวนะมันจะมีแก๊กหนึ่งทำให้แบบจังหวะ ตัวลานมันเสียนะโดยรวมก็จะ ประมาณนี้สำหรับตัวของเทลนะเทลเบอร์1นะอันนี้น่าจะเป็นเทลเบอร์3น่าจะไม่ผิดนะฮะ ครับมาดูส่วนสูงกันนะครับของเทลนะครับผมเทลจะอยู่ที่ประมาณ8 เซนนะครับโดยประมาณนะครับผม แล้วก็ถ้าเอามาเทียบกับ นัคเคิลนะในแบบฟอร์มเดียวกันนะครับผมก็จะ มีความเดี๋ยววัดความยาวแป๊บหนึ่งความยาวนี้ก็จะอยู่ที่ ราวๆนะครับผมประมาณ9เซนนะครับโดยประมาณนะฮะก็จะยาวเท่ากันแต่ว่า ส่วนสูงนะครับผมมันก็จะต่างกันเล็กน้อยนะตัวเทลก็จะดูเตี้ยกว่านิดนึงนะแต่ว่าจะงอยผมที่สูงกับหูที่สูงทำให้ตัวมันเท่ากันนะ นะครับมาดูที่แบบที่8นะครับผมนั่นก็คือ Knuckle เบอร์3นะฮะเนี่ย Knuckle 3นะครับซองก็จะมาสีส้มๆอย่างนี้นะแล้วก็ทางสาขาเขาเขียนไว้กันพลาดนะฮะ ก็ตัว สินค้ามา2ชิ้นเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยเอ๊ะทำไมนี้มันไม่แถมติ๊กเกอร์วะ ว่าผมโดนแจ็คพอตอ๋อมีติ๊กเกอร์อยู่ข้างในอ่ะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงละแกะเลยดีกว่า เอ๊ะตัวนี้ไม่มีติ๊กเกอร์มอกแฮะก็มีมี นะ ใช้มีดกรีดก่อนปึ๊บ ไม่โดนด้วย แล้วก็คำเตือนนะสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่ดูอยู่นะอย่าแกะเองนะ แกะอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ง่ายกว่าเยอะเลยนะ โอเคนะฮะ ก็มาพร้อมกับฐานนะฮะฐานเป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นรูปเหมือน เป็น ควันอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะผมยังไม่ได้ดูหนังนะก็ไม่รู้ว่ามัน เป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะมีเบ้าที่สำหรับใส่เท้าอยู่นะ2อันนะครับผม แล้วก็ figure ของ Knuckle อันนี้แยกสติกเกอร์กับตัว figure นะครับผม อันนี้มันผลิตกันคนละโรงงานนะการแยกบรรจุนี่มันต่างกันมากๆเลยนะแต่ละตัวเนี่ยแบบคนละสไตล์กันเลยอ่ะคือแบบ นะฮะแล้วก็จะเป็นตัว Knuckle ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยนะเป็นท่า pose ยิ่งค่อนข้างสวยแบบ ชูมือขึ้นฟ้าอะไรเงี้ยเย่นะฮะแล้วก็ การ paint ก็ถือว่าทำได้ดีนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ถุงมือกับถุงเท้านี่ไอ้รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกขาวเงาๆนะ แล้วก็ตรงเบ้าเสียบนะก็ค่อนข้างจะทำเป็นแบบว่าบล็อกของใครของมันเลยนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับผมปึ๊บอ่ะ มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะก็โอ้สวยเลยนะเนี่ย แค่ตั้งเฉยๆมันก็สวยแล้วนะอันนี้ แล้วก็ตัวฐานก็จะเป็นพลาสติก ABS เงาๆนะแล้วก็ตัว figure เช่นเคยนะก็จะเป็นแบบพลาสติกแข็งๆนะครับผมแต่ก็มี detail ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม รู้สึกว่า โซนิกกับนัคเคิลนี่รู้สึกจะแบบตั้งใจปั้นกว่าเทลเยอะเลยนะเทลนี่ด้วยความที่มันมีหางเลยมั้งเลย เขาพยายามปั้นให้มันแบนๆนะฮะเพื่อไม่ให้แบบ part มันเยอะแบ่ง part เยอะอะไรอย่างนี้นะฮะเวลาตอนหล่อออกมานะฮะแต่ว่าพวกนี้มันแบบ มีตัวมัน pure ๆนะทำให้การปั้นดูมีมิติกว่าเทลเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ ลูกเล่นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ pull back เหมือนเดิมนะฮะก็แบบ อันนี้เรามาดูกัน ก็พอใช้ได้นะ ไม่แรงเท่าไอ้นัคเคิลตัวนี้นะแต่ว่าก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมไม่ได้แบบว่า ดีเดย์อะไรมากนะครับผมสำหรับนัคเคิลตัวนี้นะ นะครับมาดูที่แบบที่9นะครับผมก็จะเป็นเทลเบอร์2นะครับผมก็จะมาถุงสีฟ้านะเทลเบอร์1จะสีม่วงๆนะครับผมอันนี้ก็จะลูกเล่นก็ pull back เหมือนเดิมเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ สงสัยถุงลืมพิมพ์มอกเลยต้องติดติ๊กเกอร์นะไอ้เบอร์ก่อนหน้านี้มันจะแบบพิมพ์ไว้ น่าจะเป็นปัญหาของเขาเรียกว่าอะไรคนจัด artwork ถุงนะฮะ อันนี้ผมก็จะใช้มีดดีกว่าเพราะอันนี้ไอ้เมื่อกี้โชคดีตรงที่ว่า มันซีลถุงไม่แน่นนะเดี๋ยวนะปึ๊บโอเค นี่ได้แล้ว นะครับแล้วก็ สิ่งที่แถมมาก็จะเป็นสติกเกอร์อันนี้ก็แพ็คอีกอย่างหนึ่งแปลกแต่ละถุงแพ็คไม่เหมือนกันเลยนะมีสไตล์เอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มควันน่าจะเป็นหิมะถล่มหรือยังไงนะ ลวดลายว่าจะดูการ์ตูนการ์ตูนนะแต่ก็สวยดีนะครับผม ประมาณนี้เป็นลายเป็นสไตล์ของเขาไปนะครับอันนี้ถือว่า ถามว่าดีไหมก็ใช้อ๋อมันทำแบบ เหมือนแบบหลอกตานะแบบเป็นท่ากระโดดอย่างนักเข้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นแบบท่ากระโดดนะฮะจากกลุ่มควันนะอันนี้ก็จะเป็นท่าเทลกำลังบินนะแต่ว่าก็ยังว่าแหละเขาไม่อยากแบ่ง part เยอะนะเขาก็เลยทำแบบ ปั้นติดหนึบตายตัวเลยนะครับผมตัวเทลก็ถือว่าตัวนี้ อันนี้ดีอันนี้ดี ถ้าแบบ ด้านหลังก็จะทำเป็นเหมือนเอฟเฟกต์หางหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์นะแล้วข้างในก็จะเป็นเห็นเป็นน็อตสามเหลี่ยมอยู่นะอันนี้น่าจะเป็น มีสองชิ้นแต่ยึดด้วย น็อตตัวเดียวนะก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นพลาสติกแข็งๆเช่นเคยแหละนะฮะแล้วก็ สีนี่ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะอันนี้เหมือนจะเป็นเงานะจริงๆจมูกถลอกนะ ฮะดูแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวฐานอันนี้บอกได้เลยว่ามันต่าง ถึงจะมาโทนเดียวกันกับตัวนัคเคิลนะแต่ว่า ดีไซน์ต่างนะครับผมสังเกตดูดีๆนี่แบบจินตนาการล้ำเลยแหละมันเหมือนหน้ากาก <laughs> นี่เป็นลูกตานี่เป็นจมูกอันนี้ปากเป็นแบบหน้ากากแบบชนเผ่าโบราณอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบ้าเสียบนะฮะเอาเดือยตรงนี้นะมาเสียบปึ๊บอ่ะ ก็จะมีความ feel อ๋อมี feel แบบว่าเหาะเหนือเมฆอะไรอย่างนี้นะก็ดูแบบเฉียง45 องศาดีนะครับผม ก็จะมีความเหาะอยู่นะ อ่ะมาดูลาน pull back ดีกว่าว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะก็ นี่นะฮะลานอ่อนมากนะ ไถแบบไกลๆนะฮะก็ พอใช้ได้นะก็ไม่ได้แบบว่า มันแบบ ผิวไหวอะไรขนาดนั้นนะครับผมอะไรมาดูแบบสุดท้ายเลยซึ่งเป็น แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ Secret แบบลับนะครับผม มาแบบสุดท้ายที่เป็นปริศนานะฮะก็คือ Surprise Toy นะครับผมก็มาในธีม หมอกเมฆเหมือนกับ2ตัวก่อนหน้านะครับผมซึ่ง บอกเลยว่า spoil แน่นอนนะครับปกก็คิดว่าคงทำ spoil ไปแล้วแหละเพราะว่า นะหนังมันออกโรงไปแล้วนะฮะก็เลยก็คิดว่า ก็น่าจะ spoil กันได้แล้วมั้งตอนนี้นะครับผมก็เลย spoil เลยดีกว่านะครับผมนั่นตัวคือตัว Surprise Toy ไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรนะแต่แฟนโซนิกเห็นเนี่ยก็น่าจะ รู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรนะนั่นก็คือโซนิกสีทองนะฮะหรือว่า ภาษาบ้านๆคือซูเปอร์ไซย่านะในเกมโซนิก2มั้งจำไม่ผิด2หรือ3นะนั่นแหละก็คือโซนิกจะได้รับพลังพิเศษเป็นแบบซูเปอร์โซนิกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ลูกเล่นก็ไม่มีอะไรมาก pull back นะครับผม ก็แกะเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปึ๊บโอเคได้แล้ว มาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะเป็น figure ของซูเปอร์โซนิกนะครับผมก็จะไม่ใช่สีทองนะมันออกเหลืองเลยนะ ตอนแรกเข้าใจว่าทำออกมาจะเป็นสีทองนะก็จะมีการ แบ่ง part ด้วยนะมีการติด2ชิ้นแต่ว่าไม่ได้ยึดติดด้วยน็อตยึดติดด้วยล็อกและกาวนะครับผม ก็ detail ก็ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะมี การพ่นไล่ด้วยมั้งเนี่ยมันจะมีสีเหลืองเข้มๆนะถ้าตาข้าไม่ได้ฝาดไปนะ ก็จะเป็นท่าแบบพุ่งทะยานกระโดดแบบลอยตัวนะหน้าก็จะดู เก๋าเกมขึ้นกว่าโซนิก สีน้ำเงินนะเดี๋ยวนะ เอาโซนิกธรรมดามาเทียบนะก็จะดูแบบ สีหน้าจะแบบดูแบบแววตาต่างกันนะ อันนี้ โซนิกธรรมดาเนี่ยก็จะดูแบบตาโตๆกว่านะครับผมแล้วก็ซูเปอร์โซนิกเนี่ยก็จะแบบตามจะลูกตาไอตาดำอ่ะจะเล็กกว่านะครับผม แล้วก็สีสันอะไรเนี่ยก็ดูแบบนะ สวยอยู่สวยอยู่นะครับผม แล้วก็มาในส่วนของ ตัวสติกเกอร์นะก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็น รองเท้าผ้าใบของโซนิกนั่นแหละนะฮะแล้วก็ สุดท้ายนะฮะก็จะเป็น ตัว หมอกเมฆนะครับผมซึ่ง ดีไซน์ไม่เหมือนกันเลยไอโทนธีมมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยจะ ไม่ซ้ำกันเลยทั้ง3แบบนะดีไซน์ของตัว หมอกเมฆนะครับผมก็จะปั้นเป็นแบบโทนเฉพาะตัวกันเลยทีเดียวนะ ไป นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เบ้าสำหรับเสียบเช่นเคยนะครับผมเบ้านี้แล้วก็ตัวโซนิกนี้ก็จะเป็น พลาสติกแข็งๆเหมือนตัวอื่นแหละนะครับผม ก็เสียบเลย ปึ๊บนะครับโอ้ย นะมันก็จะเป็น เบ้า อ๋อนี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ โอเคเข้าล็อกกรึบนะฮะ ก็จะเป็นแบบ โซนิกกำลังโจรทะยานอยู่นะ ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ แล้วก็ข้างใต้ก็มีระบุยังไม่ได้ดูให้พวกอันอื่นเลยนะมันก็มีลิขสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ของเล่นอันนี้นี่ผลิตใน เดี๋ยวนะ อันนี้ผลิตในเมืองจีนนะอ๋อ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแต่ละถุงมันแพ็คไม่เหมือนกันนะบางถุงก็เวียดนามนะอันนี้จะแบบ ผลิตในเมืองจีนนะครับผม เดี๋ยวนะอันนี้ผลิตในไหน เมืองจีน อันนี้ล่ะ เวียดนาม อันนี้ เมืองจีน อันนี้ เดี๋ยวนะปึ๊บ มันมาสับซิกแซกกันระหว่าง จีนกับเวียดนามนะคงแบบว่านะก็กระจายกันผลิตทำไมการแพ็คแต่ละถุง ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวพอนี้มันติดมาเขาเรียกอะไรประกอบเสร็จแล้วมันก็ดูสวยดีนะเหมือนมันแบบกระโจนทะลุเมฆออกมาเหมือนกำลังเหาะอยู่นะประมาณนี้นะ แล้วก็ตัว ของเล่นก็มาในสไตล์ pull back เหมือนเดิมนะ นะฮะแบบอ่อนระโหยโรยแรงนะ ต้องไถไกลๆซึ่งแบบก็ ลานมันอ่อนมากนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวโซนิกนะครับผม เอาละครับมาดูส่วนสูงนะฮะของ3ตัวนี้กันนะฮะก็ นัคเคิลนะครับจะอยู่ที่ประมาณ8เซนกว่าๆนะครับผมก็อันนี้ก็จะอยู่ถ้ารวมหงอนแหลมๆของโซนิกนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 9.5 เซนนะครับผมแต่ส่วนของ tail นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนนะครับโดยประมาณนะครับผมแล้วก็ ฐานนะครับผมตัวของ นัคเคิลนะจากหัวจนปลายโดยคร่าวๆก็อยู่ประมาณ 9.5 นะครับผมของโซนิกก็จะอยู่ราวๆ9 จุดกว่าๆเกือบ10นะครับผม แล้วก็ tail นี่ก็จะอยู่ประมาณที่9กว่าๆเซนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม
One, two, 1, 2, 3, 4.
นะครับก็ ในที่สุดนะฮะก็ครบ10แบบกันสักทีนะฮะสำหรับของเล่นในเซต Sonic the Hedgehog 2 นะครับผม สรุปโดยรวมนะฮะก็คือ ลูกเล่นกลไก pullback เนี่ยมันเป็นกลไกง่ายแต่ว่ามันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเซตนี้นะใช้ได้เป็นบางตัวนะครับผมแต่ในแง่ความเป็นของเล่นที่แบบตั้งโชว์สวยๆอ่ะผมว่ามันโอเคอยู่นะ ผมถือว่าโอเคผ่านเลยแบบว่าตั้งโชว์เรียงกันรวมกันครบทุกแบบนะมันก็จะสวยแบบ อย่างที่ในรูปเลยนะสวยเลยนะครับผมนะฮะถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามสำหรับ รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ Hobby and Nerd คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านประสบโชคดีมีมนิ่งชัย สวัสดีครับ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 